ครับผม ครูโคกครับ สวัสดีครับผม ช่องผู้เฒ่าเว้าเรื่องผู้สาวลาวครับ สาวส่ำน้อยซ้ำแต่เดียวนี่ คลิปครูโคกก็เป็นคลิป <laughs> แนวจั่งไหนล่ะ เอาใจคนมีความรักในวัยไม่ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วยครับพี่น้องผม 40 50 60 ปีเขามาฟังครูโคกครับ แต่ความรักนี่มันเกิดขึ้นระหว่างสองพรมแดน รักข้ามโขงครับพี่น้องผม ในหัวข้อมื้อนี้ครูโคกขออนุญาตบาดคำนะครับนะ ไม่อยากถูกหลอกจึงบอกต่อ จีบสาวลาวแขวงไหนหนอ แขวงไหนหนอ พอมีหวังนะ จีบใครจีบอย่างไร ไม่เสียตังค์ <laughs> จีบใครจีบอย่างไรไม่เสียตังค์ อยากให้สมหวังนะครับ ไม่ยาก ฝากบอกมานะครับ พี่น้องผม พอฮู้ยังบอกกันจักหน่อย ด้วยมีประสบการณ์บ้างเล็กน้อย บ่มากคือพี่สุรัตน์ดอกครับนะ บ่มากคือประสบการณ์พี่สุรัตน์ อาจารย์เฮฟวี่ อาจารย์ตุ๊กตุ๊กดอกครับ <laughs> และอีกหลายคน หลายหลากคนครับ แล้วก็ท่านปีชานำหมู่นั่นล่ะนะครับ พี่มานพผมนะครับ พี่น้องครับ ใน สปป.ลาวเดี๋ยวนี้นะครับนะ ในเรื่องความรักความใคร่นะครับ สาวน้อยส่ำน้อยเปิดใจหลากหลายรูปแบบ สาวน้อยวัยทีนฝั่งลาวนะครับ เปิดใจหลายรูปแบบครับ บ่ว่าสิเป็นทางโลกออนไลน์ มันมีหลายช่องทางติดต่อได้ บ่ว่าสิเป็นไลน์ เป็นเฟซบุ๊ก เป็นทางช่องทางอินสตาแกรมนะ แอปต่างๆนะครับ ติดต่อกันได้เบิดนั่นล่ะ บ่แม่นตั้งแต่ว่ายูทูบสายเปิดใจเนาะครับนะ ทีนี้ผู้ที่เล่นโซเชียลเก่งๆอ่ะพี่น้องผม ให้คิดไว้ก่อนเลยว่า เขาเก่งแล้ว หลอกยาก โดยเฉพาะภาพที่เขาถ่ายออกมาน่ะ หน้าสดใสเหลือเกิน แสดงว่าใช้สมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพยี่ห้อดี ภาพบ่เบลอบ่มัวคือคลิปครูโคกดอกครับ แจ๋วชัดเจน ให้คำนึงถึงไว้เลยนะครับ หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยว่านั่นเขาใช้นวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัยราคาแพงพร้อม ภาพที่เขาส่งให้พี่น้อง หรือวิดีโอคอลต่างๆน่ะ ภาพมันออกมาชัดเจนบ่พร่ามัว พี่น้องครับ นั่นแหละคือเจ้าแม่แห่งโลกโซเชียลนะครับ ผ่านประสบการณ์มามากมาย อย่าบังอาจครับพี่น้องผม อย่าบังอาจ หรือยามวิดีโอคอลให้เขาถือโทรศัพท์ไปหันมานี่ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนบางยี่ห้อนะครับ คุณภาพดี คล้ายๆมันมีระบบกันสั่นไปในตัวนะครับ คุณภาพของภาพที่อยู่ในระบบ 4K พุ้นเด้ครับนะ อย่างน้อยก็ 1080 HD ขึ้นไปนะครับ นะ อันนั้นแม่นเฮากระตุกโทรศัพท์หรือปิ้นโทรศัพท์ ขยับโทรศัพท์แบบรวดเร็วสิ ภาพสิบ่ไหวนะครับ นะ มันสิบ่วิ่งนะครับ นั่นคือแสดงว่าคักล่ะครับ นะ ให้พี่น้องสังเกตจุดนี้นำนะ นั่นแสดงว่าเขามีคุณภาพกว่าผู้เฒ่าไทยล่ะครับ ผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทย การที่โอนเงินโอนใจไปให้กันนั่นก็ให้ระมัดระวังครับพี่น้องผม ตรงกันข้ามครับ อยู่ใน สปป.ลาวเองนะ อันนี้เว้าเรื่องความรัก บ่แม่นการเมืองเด้อครับ สถานภาพโดยทั่วไปนะครับ แขวงที่ยากจนที่สุดคือประเทศไทยแหละครับ มันสิมีจังหวัดที่ยากจนที่สุด จังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดจังซี้นะ ทุกประเทศมันสิเป็นจังซั่นนะครับ สปป.ลาวนี่บ่แม่นว่าสิยากจนเด้ครับ เป็นเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวนะ แล้วก็ประชาชนบ่ทุกข์ยากปากหมอง คือหนี้ภาคครัวเรือนนี่ไม่เยอะนะครับ ค่า GDP สูง บ่คือประเทศไทยเด้ครับ ติดลงมาเติบโตไปแค่ 2 กว่าๆ แต่ สปป.ลาวฟาดเข้าไปเกือบ 5 แล้วครับนะ ค่าของ GDP คือความภาคเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศนะ เป็นค่าวัดทางเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจดีบ่ดีนะครับ แต่แขวงใน สปป.ลาว แขวงที่มีความยากจนอยู่นะ ไล่ไปตั้งแต่ยากจนมากๆ เลยนะครับ ไปนะ ก็คือแขวงเซกองนะครับ พี่น้องผม อยู่ทางภาคใต้ของ สปป.ลาวนะ อันนี้สิเต็มไปด้วยอากาศที่เย็นนะ อากาศที่เย็นเกือบตลอดปีนะครับ แล้วก็หนทางไปมาเนี่ยลำบากมาก ห่างไกลความเจริญนะ ติดกันกับฝั่งเวียดนามนะครับ แถวเมืองดานังนะครับ แถวก็จังหวัดดานังของเวียดนามนะ อีกทางหนึ่งก็ติดกับแขวงจำปาสักนะครับ นั่นคือแขวงเซกอง อันนี้นี่เต็มไปด้วยผู้คนที่ยังบ่ทันสมัยครับ สถานภูมิประเทศโดยทั่วไปที่เป็นภูเขาซะส่วนใหญ่ ดังนั้นการทำไร่ทำนานี่ ถ้าผู้ใดมีนาก็ถือว่าโอเคเลยล่ะครับ แถวนั้นนะ เฮ็ดนากินนี่ ถือว่าบ่อดอยาก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสิมีพื้นที่ที่ดินของเจ้าของนั่นอยู่ในแถบภูเขา ภูเขาก็บ่ภูเขาสูงครับ ภูเขาเตี้ย เป็นดอยเป็นหยังไป ดังนั้นการที่สิไปทำการปลูกข้าวต้องปลูกข้าวไฮ่ครับพี่น้องผม นั่นละ บาดมันเกี่ยวหยังกับผู้บ่าวไทยวะติ สาวม่วนนี่บางเฮือนบางคนนะครับ เข้าไปซะแท้นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งจากช่องของอาจารย์แม็กนะครับ เลาะตลาดตะลี่นะครับ นะ บางหม่องบางวันนี่ บ่ฮู้จักฮอดประเทศไทยครับนะ บ่ฮู้จักว่าเป็นคนไทย เฮาไปเว้านำแล่นหนีเข้าป่าพุ้นก็มีเด้ครับ เช่นเดียวกับทางภาคเหนือของ สปป.ลาว อยู่ในแดนดิบดงดอยนะครับ แขวงหัวพันครับพี่น้องผม แขวงหัวพันนี่ประวัติความเป็นมานี่คือลาวกู้ชาตินะครับ ของพรรคประชาชนลาวนี่ครับ ที่มากู้ชาติลาวทุกวันนี่แหละครับ นั่นหรือคือเป็นจุดกำเนิดในการตั้งกองกำลังนะ แต่ว่าตอนนี้ไฟฟ้ากะดับดูดู ขยายไปบ่ถึง ไม่ถึงครอบคลุม บ่ได้ครอบคลุมพื้นที่นะ ยังอยู่ในชาวดงชาวดอยนะครับ ความเป็นอยู่ลำบากยากแค้น อันนี้ก็แล่นหนีคนคือกันครับพี่น้องผม ต่อลงมาก็คือแขวงที่มีภูเขาและก็ป่าแมกไม้ห้วยน้ำลำธาร แต่ว่าคันถึงยามแล้งมานี่อึดน้ำกิน นั่นคือแขวงอุดมไซครับพี่น้องผม นี่ไล่ให้ฟัง เอา บาดนี้มาสรุปถึงเรื่องผู้สาว เป็นจั่งใดติ ถ้าสิไปติดต่อผู้สาว บ่อยากอกหัก บ่อยากควักโอนหลายนะครับ ความเชื่อของผู้สาวลาวและก็ครอบครัวของผู้สาวที่อยู่ในป่าดิบดงดอย หรืออยู่ในเขตชนบทเหล่านั้นนะครับ คือมีวัฒนธรรมการแต่งงานแต่น้อยครับ อายุบ่ถึง 15 ปีก็แต่งงานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสภาวะความเป็นอยู่ของครอบครัวนี่ มันอึดอยาก อึดข้าวอึดน้ำนะครับ ต้องไปหาเก็บผักหักฟืนไปแลกเงินแลกข้าวนะครับ นะ ดังนั้น ถ้าหากครอบครัวใดมีผู้หญิงหลายก็ลำบากครับ ต้องฟ้าวเอาผัวเพื่อสิไปสร้างสานำพาครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวให้ได้ ส่วนใหญ่แล้วสมัยทุกมื้อนี่ก็คือกันครับ สาวลาววัยทีนวัยน้อยนี่ครับ ต้องการที่แต่งงานกับผู้ชายที่มีอายุหลายกว่า เพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเอาไปแล้วก็เฮ็ดเวียกบ่เป็น บ่มีความรับผิดชอบ หน่อยก็มีแต่ไปแต่งงานกัน มีความสุขทางด้านเรื่องเพศซื่อๆ แล้วก็ถิ่มกันไป ถิ่มให้ผู้หญิงนี่อ่องลองแองแลงล่ะครับพี่น้องผม ท้อง แล้วก็เป็นหม้ายกันหลายนะครับ ลูกดกแท้ๆ นะครับ รัฐบาล สปป.ลาวเลยรณรงค์นะครับ บ่อยากให้แต่งงานตั้งแต่น้อย ความรับผิดชอบ ความบรรลุนิติภาวะมันบ่มี แต่ว่าความจำเป็นของประชาชนมันไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ความรัก ความเอาตัวรอดนั้น มันยากสิบังคับกันได้ครับพี่น้องผม ดังนั้นหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยที่เขาไปจีบสาวลาวต้องไปแบบนี้ครับ บ่ว่าสิอายุห่างกัน 10 ปี 20 ปี หรือมากกว่านั้นนะครับ ไม่เป็นไร แต่ต้องได้ใจเขาก่อน บ่เฮ็ดให้เขาย้านเด้ครับ เขาก็กำลังดิ้นรนขวนขวายหาอยากหากินอยู่ครับนะ แล้วก็เพื่อให้มีชีวิตรอดนะ เพื่อให้ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ภัยธรรมชาตินะ มีมาตลอดนะครับ บางเทื่อก็แล้ง บางเทื่อก็ท่วม บางเทื่อก็เขื่อนแตก ความหิวโหยอดอยากก็มีครับพี่น้องผม นั่นคือสภาวะความเป็นจริง บ่ได้เอามาประจาน บ่ผิดกันกับประเทศอื่นๆ หรอกครับ ประเทศอื่นก็เป็นคือกัน บางรัฐ บางแขวง บางจังหวัด ก็ต้องระทมทุกข์ บ่ว่าสิเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้ ฝนแล้งนะครับ รัฐบาลซ่อยเหลือเป็นประจำ จนว่าเงินที่บ่มีในคงคลังก็มีครับ บางประเทศก็ได้ บางประเทศเป็นทะเลทรายด้วยซ้ำไป อึดอยากมากกว่านี้ ทีนี้เมื่อหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยอยากเข้าไป เพื่ออยากให้เจ้าของสมหวัง ก็ต้องไปเลือกให้มันถูกครับนะ เข้าไปซ่อยเหลือเกื้อหนุน บ่แม่นว่าสักตั้งแต่ว่าไปพ้อกับโลกโซเชียล ภาพมานี่สวยเหลือเกิน แต่งใส่ฟิลเตอร์แบบชนิดที่ว่า โอ้โห หลงใหลเลยล่ะครับนะ ติดใจตัวละบ่าวใหญ่ฝั่งไทยนะครับ เห็นเขาชัดเจนนำ เขาเว้านำ ให้พึงคำนึงว่าขนาดคนไทย ผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทยเอง ซื้อโทรศัพท์ราคา 6,000 7,000 บาทก็ว่าสูงแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าคนรุ่นใหม่ที่เขามีการมีงานทำ ใช้สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ยี่ห้อที่มันโด่งดัง สามารถถ่ายภาพระบบ 4K รองรับได้หลายระบบนะครับ การถ่ายภาพชัดเจนแจ๋วแจ่มใสจั่งซี้ มีหน่อยครับนะ คัน 50 60 ปีไปแล้วบ่ฮู้จักรุ่นนั้นครับ นำบ่ทันในการที่สิใช้โซเชียล ปุ่มใดเป็นใด แอปใดเป็นหยังบ่ฮู้จัก มีแต่อย่างหลายก็เล่นเฟซบุ๊ก เล่นไลน์นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์พอได้โทรหากัน แต่ว่าไอ้ผู้ที่เขามาติดต่อกับเฮาสาวลาวนะครับ ภาพคมแจ่มชัดนะ มีคุณภาพระบบ HD หรือระบบ 4K พุ้นนะครับ แบบเห็นฮอดขนจมูกพุ้นนะ ราคามันสิส่ำใดครับ พวกนี้ต้องแสวงหาเงินเพื่อจะได้อุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ราคาหมื่นกว่าบาทขึ้นไปครับ ที่เขาใช้ติดต่อหนุ่มใหญ่ฝั่งไทย ที่ใช้โทรศัพท์ 5,000 6,000 7,000 บาทเด้ครับนะ ที่ติดต่อกับเขาน่ะ คิดเบิ่งนะครับ ความแตกต่างนะ เฮาสิไปมักเขาลงได้จั่งใดครับ เขาสิมามักผู้เฒ่าไทยลงได้จั่งใดครับ ในเมื่อเช่นนี้ ดังนั้นท่านต้องไปแสวงหาเฉพาะคนที่พอๆ กัน คือฐานะความเป็นอยู่ และเขายังบ่เวอร์วังอลังการทางด้านเทคโนโลยี หรือตื่นเต้นต่อนวัตกรรมที่กำลังเจริญเติบโตไปในโลกอันนี้นะครับ เพิ่งพาอาศัยด้วยน้ำใจมิตรไมตรีที่แท้จริง นั่นท่านที่มีโอกาสสมหวังครับ มีแต่โอน มีแต่เว้า มีแต่หยอกแต่หัวกันไปซื่อ เขาก็ล่อเอา อดรนทนบ่ได้ในความหวานของใบหน้า แล้วก็ความหวานของคำเว้า ความล่อหลอกอ้อยเอา แล้วก็พี่น้องก็หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยโอนกันไปครับ ต่างประเทศหมู่นั้นโอนกันมาชนิดที่ มืดฟ้ามัวดินหลงใหลครับ มื้อหนึ่งๆ นี่ มันบ่แม่นน้อยล้านบาทเด้ครับ ที่เงินไทยและต่างประเทศปลิวเข้าไปสู่ สปป.ลาว ถ้ามันบ่สร้างเศรษฐกิจในลาวอีหลีนั่น รัฐบาลเพิ่นห้ามมาแล้วครับ ให้คิดถึงจุดนี้ดีๆ นะ ดังนั้นพี่น้องก็บ่ได้มาแอนตี้ บ่ได้มาด่า บ่ได้มาหยังนะครับ ให้พูดถึงความเป็นจริงว่ารับได้ไหมนะครับ นี่คือเหตุการณ์ความเป็นจริง ถ้าจะไปหาเมียอีหลี หาให้มันถูกที่นะครับ บ่เสียตังค์ เสียก็เสียบ่หลายครับ คุ้มค่า กำไรชีวิตเราก็คือได้ดูวิถีชีวิตต่างประเทศ ดูธรรมชาติที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยเป็นอยู่นะ ไปเบิ่งสภาพความเป็นอยู่วิถีชีวิตของแต่ละประเทศ ของแต่ละพื้นที่ นั่นคือกำไรของเราครับ กำไรชั้นที่ 2 ก็คือ อาจจะไปพบคนรู้ใจ หรือคนที่เขาต้องการที่จะให้เราซัพพอร์ตและก็ดูแลเขาไปตลอดชีวิต และก็ดูแลครอบครัวเขานำ นั่นเป็นสิ่งที่เป็นสองชั้นสามชั้นขึ้นไปแล้วครับพี่น้องผมนะ ถ้าเขาไปแบบพี่สุรัตน์ สุดยอดครับ ซอยเหลือได้น้ำใจ ผลสุดท้ายก็ได้ใจ และก็ได้อื่นๆ นำ <laughs> อื่นๆ อย่าคิดลึกครับ ได้อื่นๆ ก็คือได้ความผูกพัน ได้พี่ได้น้องนั่นแหละนะ พี่น้องผม ตามนี้ <laughs> มาบอกกันครับพี่น้องผมนะ อันนี้คือความจริงเนี่ยครับนะ ปฏิเสธบ่ได้ พี่น้องที่เขาไปนครหลวงเวียงจันทน์บ่ ความเจริญก็คือกันแล้วกับบ้านเฮานะ เข้าไปเมืองมรดกโลก คือเมืองหลวงพระบางจังซี่ก็ โอ้ เวอร์วังอลังการแหละครับพี่น้องผม หรือไปแขวงใหญ่ๆ จังซี่นะ ถ้าลองไปนำ ไป อันนั้นมันอยู่ในประเทศไทย เบิ่งจนเฮาบ่อยากเบิ่งล่ะครับ อยากอยู่นำบ้านนอกคอกนาล่ะนะ เดี๋ยวนี้คนในเมืองก็พยายามมาซื้อบ้านซื้อซองอยู่นำบรรยากาศดีๆ นำบ้านนอกคอกนาแล้ว ลองเข้าไปสัมผัสธรรมชาติลึกๆ ของลาวลองเบิ่งครับ แล้วพี่น้องเห็นความแตกต่างและความสวยงามครับ คลิปนี้อนุญาตบาดคำชี้แจงส่ำนี้แหละครับ พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องผม สวัสดีครับ